สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง พบพ้อกันตอนเช้าๆ บรรยากาศว่าพี่น้องเอ้ย ฟ้าครึ้ม ฝนตกเบิดคืนเลยคืนนี้ เบิ่งเทิงฟ้า <coughs> บรรยากาศพี่น้อง ยามไร่ยามนาสิฮอดแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ดอกจำปากำลังบาน น้ำหงทางล่ะ ทางเปื้อนล่ะ <coughs> คือฝนสิมาอีกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เราเปล่งน้ำออกจากหนทาง ตกส่ำนี้ก็ยังเปื้อนเลยพี่น้องเอ้ยทาง จะออกนาพุ่นแหล้วพี่น้องหาอยู่หากิน เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง <coughs> ฝนตกบรรยากาศดีคัก กำลังสิออกนาพี่น้องเอ้ยยามเช้าๆ ทางก็เปื้อนแหละฝนตกเทื่อเดียวก็ได้ บรรยากาศกลิ่นอายดินพี่น้องเอ้ยฝนตกใหม่ ทางกับเปื้อน <coughs> เพื่อฮอดยามหน้านี่ไปมาลำบากเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ฮอดโค้งบ้านน้ำมงใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยโค้งวัด <coughs> ไปเบิ่งครัวพี่น้องมันสิเป็นอะไร อีกหลายเทื่อเผื่อน้ำห้วยสิมาพี่น้องเอ้ยน้ำห้วยบกแห้ง ทางหน้าบ่ฮู้ฝนสิแห้งคือทางบ้านบ่ ฝนแห้งอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำจนอ่าง
บ่ได้เข้า
จะได้ จะ
เบิดเบิดหน่วยแล้วกัน
จะได้ป้ายเนี่ย ใช่
ข้าวอยู่ตัวหนึ่ง
ทำไมเราใส่เบ็ด
มันจะข้างเบิด เยอะเยอะ อันนี้มันคือบุญนะ ปากนะ
บรรยากาศพี่น้อง จะได้ยักโตแล้วปลาดุกจ้ะนะ
ที่ชอบจะได้ตัวหนึ่ง
<laughs> เพิ่นมาใส่เบ็ดเอาในหนองเด้พี่น้องบ่ได้ใส่อื่นแล้วโอ้ ปั๊บ
ข้าว เจ็บก็ข้าม พัน
ปลาน่ะมีอยู่ปลาน่ะ ปลาผักกระโดนงามใช่ไหม จะปุ่นแล้ว ตัวหนึ่งที่จะได้นะ อืม กระโดนงามๆเลยเนาะ อยากกินป่นปลาเด้เมื่อคืนนี่เป็นวันศีลเขาก็เลยบ่ได้ไปเยืองก็ แรกอยากจะไปเยืองเขียดพี่น้องมาต้มสม เสียงกบห้องสนั่นอยู่ โอ้เสียงเขียดน้อยห้องพี่น้อง <coughs> บรรยากาศ เฮ้ยไม่ขึ้น อันนี้เนาะ กินข้าวอะไรนะมึงนะฮะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นพี่น้อง บอยอย่าไปหยอกกันบาทมันบาทมันบาท หลอกคัดน้องเนี่ยต้นมะฮุงกำลังที่ใหญ่ เพื่อจะได้กินหมากกระบอกมันง่ายๆ โอ้พี่น้องเสียงเขียนน้อยห้องดังครับ ฮะ โอ้พี่น้องฝ่าสีคราม วันยามหายยามหน้าเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เสียงเขียดห้องสนั่นเลย โอ้ยอย่ามาดื้อบักไม่ขึ้น ต้นมะฮุงผู้ เต่าเท่าแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกห้ามอยู่เตาจน เตาถ่านนะ เอาเอา กลางคืนจะเห็นมันขึ้นบ่
ปลาน่ะ
อ่ะ
บ่แล้วบ่ได้ไปคิดเลยมันคือตัว คือจะว่าเนี่ยกู้ค่ารถล่มคือจะว่า เมื่อคืน สดกันนี่แหละ คือพันคืนพันว่า
อยู่เทิงเถียงนาพี่น้องเอ้ย เบิ่งธรรมชาติเริ่มมีใบสีเขียวงามขึ้นมาแล้ว ฤดูกาลเฮ็ดไร่ใส่นาสิฮอดแล้วพี่น้องโอ้หน้าไร่ใหญ่เฮามีน้ำเต็มแล้ว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็เริ่มเอาก้าแล้วก็มีแล้วพี่น้องจักหน่อยบ่โดนเพิ่นสิเอาก้าแล้วเพราะว่า ไร่นาเริ่มไถได้แล้ว